สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหวั่นตกงานแบรนด์มองเลิกทำ Facebook ลดขนาดทีมออนไลน์เพจ Facebook Business Backpacker by KSME ซึ่งเป็นเพจที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจมีคนกดไลค์กว่า 1.4 แสนคนได้โพสต์ระบุว่าเจ้าของเครือบริษัทร้านอาหารแห่งหนึ่งเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ปีหน้าจะเลิกทำ Facebook และจะลดขนาดทีมออนไลน์ลงครึ่งๆด้วยเหตุผลที่ว่าปัจจุบัน Facebook ลดการมองเห็นจนแทบเป็นศูนย์จนรู้สึกว่าเสียเวลาทำคอนเทนต์ไปทำไมและอีกเหตุผลคือเวลาไม่มีคนอ่านหรือกดไลค์ทำให้โพสต์นั้นดูทุเรศเหมือนธุรกิจกำลังจะเจ๊งจึงมองว่าไม่จำเป็นต้องทำทีมที่ทำ Facebook โดยเฉพาะก็จะยกเลิกไปเลยแล้วให้ทีมออนไลน์รวมช่วยดูแทนอาจจะมีการโพสต์บ้างบางครั้งเวลาออกสินค้าใหม่ๆทำเอาเจ้าของเพจมองว่าในเร็วๆนี้คงมีการเลิกจ้างงานกันเพียบเพราะเจ้าของธุรกิจเริ่มมองว่าไม่จำเป็นต้องทำเตรียมตัดอะไรที่ไม่สร้างรายได้ออกเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายโดยรวมมุ่งเน้นไปที่แผนกที่ได้ยอดทันทีถึงจะเปิดรับคนก็เรียกว่าเป็นข้อความที่น่าหวั่นใจและเป็นสัญญาณเตือนให้ใครหลายๆคนพึงระวังอนาคตเส้นทางอาชีพที่คาดเดาไม่ได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ